นี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเกี่ยวกับนักกีฬานักมวยแล้วกันนะคะ ก็คือการที่คนที่เป็นนักกีฬานักมวยนะคะ ก็จะมีทั้งนักมวยแล้วก็มี กองเชียร์นะคะ นักมวยเปรียบเสมือนผู้เล่นนะคะ กองเชียร์เปรียบเสมือนผู้ชม แล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับการใช้ชีวิตของเราใช่ไหมอ่ะทุกคนฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เขาจะเป็นนักมวยเขาตัดสินใจเป็นผู้เล่นนะ เป็นผู้เล่นลงแข่งจริง เจ็บจริง ฝึกซ้อมจริง แล้วก็ได้รับรางวัลจริงนะ แตกต่างจากคนที่เป็นผู้ชมนะ เป็นผู้ชมผู้เชียร์เนาะเขาก็จะอยู่ข้างเวทีใช่ไหมไม่ต้องเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นเนาะ ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องฝึกซ้อมอะไร แค่ไปเชียร์แล้วก็ตัดสินว่าเออ ต่อยแบบนั้นชกแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนั้นทำแบบนี้ อันนี้ก็คือผู้ชมนะ แล้วเขาก็ไม่ได้รับผลอะไรใช่ไหมเขาก็ไม่ได้อะไรนะเชียร์เสร็จก็กลับบ้าน แต่คนที่ได้รับรางวัลก็คือคนที่เป็นผู้เล่นก็คือนักมวยนั่นเองนะคะเปรียบเสมือนการใช้ชีวิตนั่นแหละค่ะวันนี้เราต้องเลือกนะคะว่าเราอ่ะจะเป็นผู้เชียร์หรือว่าจะเป็นผู้เล่น ถ้าวันนี้เราเลือกเป็นผู้เล่น เรามีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้ชัยชนะ แต่ถ้าเราเลือกเป็นผู้ชมเราจะได้แค่วิจารณ์แล้วก็มองดูคนอื่นสำเร็จเนาะวันนี้ใครที่ชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้นะคะฝากแชร์ออกไปให้เพื่อนด้วยนะคะ